รถครอบครัวที่ทุกคนตามหานะคะ นั่นก็คือเจ้า TOYOTA FORTUNER เลยนะคะ ก็คือรถขายดีตลอดกาลนั่นเองนะคะคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน เป็นตัว V นั่นเองนะคะ น้องนะคะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนุกพาไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นสีเทาเนาะนี่เลยนะคะล้อก็แม็กเดิมจากโรงงานกันไปเลยนะคะ เบ้าจับก็เป็นคาดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะกันสาดมีมาให้ครบตรงรุ่น FORTUNER นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มาจากนุกนะนุกจัดให้เลยนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปแล้วนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ นี่เลยนะคะพวงมาลัยนะคะก็เป็นแบบ multifunction แบบนี้นะคะกุญแจเป็นแบบนี้นะคะคันนี้นะคะที่สำคัญนะคะขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ไม่ต้องแบบกังวลเลยนะคะนี้เป็น โฟร์ wheel นั่นเองนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อกันไปเลยนะคะ ขับขึ้นเขาได้สบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี ศูนย์ห้า เกียร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังกันไปด้วยนะจ๊ะอาจดูทางด้านข้างกันตรงกลางกันบ้างนี่เลยนะจ๊ะ ใหม่ๆแบบนี้เลยมีที่วางของแล้วกว้างมากๆเลยนะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เราข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวแบบร้อนเลยนะคะ มี แอร์ให้นะคะ แล้วก็มีไฟให้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถพับลงมาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ามีลูกมีหลานก็พับพับลงมาได้เลย ถ้านั่งไม่พอเนาะหรือถ้าอยากเก็บของนะคะ ก็พับขึ้นไปได้เลยนะคะ สะดวกสบายได้เก็บของได้เยอะด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ TOYOTA FORTUNER คันนี้เครื่องยนต์ สามพัน ขับเคลื่อน สี่ ล้อคันนี้นะคะ ย้ำนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาท ใครชอบสามารถโทรเข้ามาหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ บอกเลยนะคะว่าถ้ามาจากนุกนะคะนุกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดเลยนะคะกรองแอร์อากาศนุกก็จะจัดให้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นช่วยผ่อนด้วยนะคะ ถ้าใคร ชอบห้ามพลาดนะคะ